โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เปิดมาแล้วนะฮะ มีอะไรมาใหม่ก็น่าจะเป็นแค่สามแพ็คที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม สามแพ็ค สามแพ็คนะฮะ มา สามแพ็คก็จะมี Iconic Moment ของบาร์เซโลนานะฮะ มีดิเอโก้มาราโดน่า โยนครับ แล้วก็อินเนสตานะครับผม ชุดนี้ก็ถือว่าน่าเปิดเหมือนกันนะ นะครับผม มาราโดน่าวะ มาราโดน่าวะ วันนี้ ถ้า stamina เยอะเนี่ยเจ๋มมาก แปดสี่ ไม่รู้ว่าเวลตันมันจะเยอะเท่าไหร่นะนะแต่ถ้า stamina เยอะเนี่ยน่าใช้นะสเตเอ่อมาราโดน่านะครับผม แล้วก็อินเดสนะครับผม อันเดรสอินเนสตานะฮะ อันเดรสอินเนสตาเวอร์ชันนี้เลยนะครับผม ก็จัดกันไปนะฮะ แล้วก็มีของยูโรนะครับผม Player of the Week ของยูโรนะฮะ ก็หลายคนน่าสนใจอยู่นะ นะฮะ หลายคนน่าสนใจอยู่นะ แต่มันหมุนนานนะเดีย มันหมุนนานนะเดียมาเลยครับผม นะราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผม บูสเกตนะ อินซินเย่ นะฮะ มีจอร์ดี้อัลบา คนนี้เด็ด คนนี้เด็ดนะครับผม โดกูนะโดกูเด็ดว่ะ speed แม่งอย่างจัดเลยอะนะครับผม มา วันนี้จัดสองแพ็คแล้วกันนะ งบไม่เยอะ งบพันสาม จัด feature แล้วก็ อ่า บาซ่าแล้วกันนะเอา feature ก่อนเลย มา เปิดตามงบนะครับผม เปิดตามงบ ต้องการคนนี้ว่ะ นะ โดกู โดกู ไปครับผม ลุยฮะ สามครั้ง สามครั้ง เอ๊ะทำไมเสื้อขาวมันเยอะจังวะ นะ มา เฮ้ย อินซินเย่ว่ะ อินซินเย่ว่ะ อิตาลีน่าจะใช่แหละ นะฮะ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ นะฮะ ไม่ใช่ซินเย่ว่ะนะ บาเรล่า โอเค ในชุดนี้ เสื้อขาวไม่อย่างเยอะ สเปนอังกฤษ สเปนอังกฤษ แล้วก็ลีกอะไรมั้ยนะ แต่เสื้อขาวเยอะจริง นะ ไปครับผม ครั้งที่สองนะฮะสำหรับ อ่า Player of the Week ของ ยูโร สองพันยี่สิบ นะฮะ มา สเตอร์ลิง โดกู เอ้ย อีกแล้ว เสื้ออิตาลีอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห กูเลยอย่างชอบเลยนะฮะ ตัวซ้ำนะครับผม สิ่งที่ไม่อยากได้ที่สุดก็คืออย่างนี้แหละ ตัวซ้ำฮะ ไป ครั้งสุดท้ายสำหรับ feature นะครับผม feature วันจันทร์นี้ก็จะเป็นของ Fan Choice อังกฤษนะ ก็ถือว่าน่าลุ้นไปอีกนะครับผม ช่วงท้ายซีซั่นวะ เอา Fan Choice มาวะ โอ้โหเรียบร้อยเป็นผู้รักษาประตูจบเลยนะครับผมฟีเจอร์ชุดนี้จบเลยนะฮะ เกลือ กะละเรือนะครับผมโอเค นะฮะเหลือ หนึ่งพัน นะผมพันเดียวก็เสียวได้สำหรับ Iconic Moment ของบาร์เซโลนานะครับผมนะต้องการดีโก้มาราโดน่าเท่านั้น ดีโก้มาราโดน่านะฮะ ดีโก้มาราโดน่านะครับผมนะฮะสูตรไหนไม่รู้ ดีโก้มาราโดน่านะครับผมไปฮะ ตามสูตรตามสูตรนะครับผมเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย นะฮะตามสูตรวะ ตามสูตรวะ ตามสูตรวะ นะฮะ โยนครับเนี่ยเหมือนจะมีแล้วนะ มันผมจะมีเลยนะ นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนผมจะมีหรือว่าไม่มีวะมีดิ หรือว่าเป็นไอดีเก่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้นะฮะ จำไม่ได้ มา มาราโดน่านะครับผม เอาจริง ตำนานก็ยังโหดสุดจริงๆสำหรับดีโก้มาราโดน่าไม่ใช่ตำนานแม่งหนึ่งร้อยอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนโยนครับเหรอ โยนครับเหมือนผมจะมีแล้วนะไอดีนี้หรือเปล่าวะหรือว่าไอดีที่โดนแบนวะ จำไม่ได้จริงๆโยฮันครับ โยฮันครับนี่ไงมีแล้วนะครับผม มีแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็มีคนเดียวด้วยนะชุดนี้ <laughs> นะ มา ไปลุยกันต่อนะครับผม ไปลุยกันต่อเหลือเจ็ดร้อยนะฮะเปิดตามงบ มีเท่าไหร่เปิดเท่านั้นนะครับผมไม่มีไม่เปิดนะฮะ มาเจ็ดร้อยนะฮะเจ็ดร้อย มีลุ้นทุกดอก นะฮะไป ไป แตกแตกแตก <laughs> ไม่แตกว่ะ ไม่แตกว่ะนะฮะหกร้อยสุดท้าย นะฮะ หกร้อยสุดท้ายไปนะครับผมดีโก้มาราโดน่า ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ยากนะครับผมยาก พันเดียวก็เสียวได้ได้แค่เสียว นะฮะไป อือหือ นะฮะเหลือสี่ร้อยนะฮะ เหลือสี่ร้อย แหมหมุนนาน อุตส่าห์เติมเงินมาตั้งสามร้อยบาท นะสามร้อยบาทนี่เยอะนะเยอะนะคือคนทำงานหนึ่งวันนะได้สามร้อยอ่ะคิดดูดินะเอามาเติมเกมไม่ไง นะ ตามงบครับผม แล้วหมุนนานอีกแล้ว มันเป็นอย่างวะ โอเคมาแล้วครับผม ดวนครับมีแล้วราน่ายังไม่มีเนสต้ายังไม่มี นะฮะ แต่ยังไม่ตกบอลดำเลยนะ ยังไม่ตกบอลดำเลย อย่างครับผม สามร้อยสุดท้ายฮะ สามร้อยสุดท้ายไอคนที่เปิดแบบร้อยเดียวได้อย่างเงี้ยมันเปิดสูตรไหนปะ ทุกคน มันเปิดสูตรไหนปะ อื้อหือ ขาวจั๊วนะครับผม ขาวจั๊วนะฮะ เออ เดี๋ยวก็ดอกทำไมเนี่ย บ้าปะนี่ มา สองครั้งครับผม นะฮะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะครับผม สวัสดีในโมเมนต์นะฮะ มา เปิดไป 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 อื้อหือ ครั้งสุดท้ายนะฮะ ครั้งสุด โอ้โห นักเตะเต็มพอดี อะไรมันจะขนาดนั้น ก็ต้องกลับไปเริ่มนักเตะอีกนะฮะ ลบคนเดียวพอ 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 เสียเวลานะครับผม ไป แล้วก็ไปเปิดต่อ เนี่ย ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผม สำหรับ ดิเอโก้ มาราโดน่า นะฮะ ก็น่าจะยากเหมือนเดิม แต่ก่อนพันเดียวก็เสียวได้นี่ ออกเยอะ ออกบ่อย บ่อยจริง บ่อยจริง หลังๆมาเนี่ย หลายพันถึงจะออก โอ้ย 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 โอ้โห เท้าขวาว่ะ เดี๋ยว เท้าขวา ก็อินเนสตาสิครับ นึกว่าเป็นดีโก้มาราโดน่า มาราโดน่ามันเท้าซ้ายนะฮะ โอ้โห เตะได้ว่ะ แตกว่ะ ถือว่าเตะว่ะ โอ้พันเดียวว่ะ โอ้ ตกใจ ตกใจนะครับผม โอ้โห เป็นอินเนสตานะครับผม นะฮะ เป็นอินเนสตาไม่ใช่ดีโก้มาราโดน่า นะฮะ อัพเวลดีกว่านะครับผม แต่ก็โชคดีนะ ที่ได้ โอ้โห ใจเต้นตึบตับเลยว่ะ นึกว่าเป็นดีโก้มาราโดน่า นะฮะ เสือเตี้ย เสือเตี้ย เรียบร้อย เก้าห้า เท่านั้น สำหรับอินเนสตานะครับผม ฟีเจอร์ อ่า บาเรล่าเหรอ โอ้โห คิดหนักเลย คิดหนักเลย อัพใครดี อัพใครดี นะฮะ ลองเตะก่อน พวกนี้อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ผมยังไม่ได้ลบเหรอเนี่ย เอ้ย เยอะอยู่นะ ลบทิ้งได้แล้วนะครับผม ลบทิ้งได้แล้ว ไว้ก่อนดีกว่า นะครับ โอเค ถือว่าเจ๋วอยู่นะ สำหรับ พันเดียวก็เสียวได้ มันก็ได้ มันก็ยังได้นะครับผม ยังได้อินเนสตามา คิดดูดิ นะ อินเนสตา ดูค่าพลังสิ เก้าห้า เท่านั้น ไม่เยอะ ไม่เยอะ แต่ boost ไปเนี่ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะ สำหรับอินเนสตาเวอร์ชันนี้ นะ อยู่ไหนวะ การ์ดสีชมพู นี่ นะครับผม boost ไปเท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นะ แต่น่าจะ น่าจะเพรียวพราวอยู่ นะฮะ โอเค แต่เสียดายไม่ใช่ ไม่ใช่เสือเตี้ยนะครับผม ดีโก้มาราโดน่าไม่มานะครับผม โอเค แต่ก็ถือว่าคุ้มในงบพันเดียวได้ค่อนเนี่ยคุ้มนะ คุ้มนะ นะ ถ้าเปิด ถ้าเราเปิด หนึ่งพัน ได้หนึ่งคนเนี่ย มันจะคุ้มมาก มีงบ สองพัน ได้สองคน สามพัน โอ้โห โคตรคุ้ม อันนี้คือคุ้มมาก หนึ่งพัน ได้หนึ่งคนนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.